ดูสิคะเนี่ยขึ้นปีนขึ้นมานี่รอยปีน รอยปีน ขอถ่ายเป็นที่ระลึกหน่อยนะคะ โอ้โหดูรอยดูรอยเขาสิเนี่ย ดูที่สไลด์มาตามข้างเนี่ย เบียดมา เอี้ยวตัวขึ้นไปจะไปให้ได้เลย จะปีนหลังคาขึ้นไป โอ้ไปเล่นพระจันทร์อยู่บนหลังคาแล้วมั้งคะเนี่ยไปชมพระจันทร์ โอ้โห สุดยอด ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนี่นะ เนี่ยค่ะ มาสิ้นสุดตรงนี้